สวัสดีครับ จะพาท่านเข้ามาสู่ เอ็ม หก ขากลับ เขาเข้ากันตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนู้น ตรงนั้น ตรงนู้น ตรงนู้น
ตรงไหน
นี่ไง
เอ๊ะ
ข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวลงเนินก็ถึงแล้ว แม่นปะ
แมนขึ้นเนินแล้วก็เลี้ยวซ้ายไอชิดซ้าย
วันนี้เรามาอะไรกันครับ มาธุระของคุณเกษินีคุณเกษินีไปทำอะไรครับ
ทำธุรกิจ ทำธุรกิจค่ะ
ธุรกิจอะไรครับผม
ทำนาค่ะ
ทำนา
ค่ะ
เอ้ยไปตรงไหนวะ
ไปอีกนิดนึง
อ๋อ
เนี่ยโค้งหน้าไปเลยไปเลย ทำนาใครใช้เป็นชาวสวนค่ะ มีคนแซวด้วยว่าแรงแน่นอน
ปัดโท คุณนี่สุดยอดจริงๆ
มีคนอวยพรอวยชัยอย่างดี
แมวเมือไม่ต้องใช้แล้ว เฮ้ยนั่นแมวนั่นขอฝนนี่หว่า
แรงแปลว่าไม่ตกไงไม่ไม่แบบ
ไหน
แรงแน่นอน นิดนึงไฟกระพริบไปเห็นไฟกระพริบไหม
ทำอะไรวะ เอาล่ะ
เออไฟกระพริบไหม
มาตอนคืนต้องระวังนะครับ เพราะว่ารูมันแคบนิดเดียว ถ้าเลยไปนี่คือจบเลยครับ ไม่ได้ขึ้น เอ็ม สิบหก ครับ เอ้ย
เอ็มหก
เอ็ม หก เอ็ม สิบหก นั่นมันลูกปืนแล้ว ปัดโท
ทางขึ้น เอ็ม หก ไฟสว่างจ้า มองเห็นทางชัดเจน อันนี้ทางขึ้นจะเป็นทางสวนก่อนนะครับผม เราตรงไปเรื่อยๆครับ ตามทางเลยครับ แล้วจะมีทางโค้งขึ้นครับ ถ้าไปโคราชก็เลี้ยวซ้าย เราออกขวาครับ เพราะเราไปกรุงเทพครับ ขึ้นแล้วก็ตรงยาวเลยครับผม เส้นทางทั้งหมด สามสิบห้า กิโลครับผม ไฟสว่างตลอดทางครับ เห็นชัดแจ๋ว ขับยาวๆไปเลย อย่างที่บอกครับ เส้นทางนี้มันช่วยร่นเวลาได้จริงๆครับผม จากถ้าวิ่งทางข้างล่างอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงหรือ มากกว่านั้น แต่วิ่งด้านบน เอ็ม หก นี่ ใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับ สุดทางจะลงที่สระบุรีนะครับผม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผม วันนี้ขอนำเสนอ กล้อง หน้าดีดีไป แซด สี่ศูนย์ มีทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง ความชัดก็ดูตามวิดีโอได้เลยครับผม ถ้าสนใจ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย เรามี ปักตะกร้าไว้ให้แล้วครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ ลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องเราด้วยนะครับผม ลาไปก่อน ขอให้นอนหลับฝันดี โชคดีมีชัย บ๊ายบาย สวัสดีครับ